สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่รุนแรง และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่รู้ว่าจะจบลงที่ตรงไหน วันนี้ผมและพรรคก้าวไกลนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องเสนอแนะ รัฐบาลนะครับเพื่อประคับประคองสถานการณ์เพื่อลดอัตราการติดเชื้อ และลดอัตราการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน ให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อรอการรับมอบวัคซีนที่มีคุณภาพ จากสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่ณปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นวันละ 14,000 ถึง 15,000 ราย และเป็นการเพิ่มขึ้นมากกว่า 10,000 รายต่อวัน ต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาถึง 10 วันแล้ว โดยการระบาดนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ระยะเวลา 15 วันเท่านั้นจำนวนผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากระดับ 7,000 รายเป็น 14,000 รายต่อวัน โศกนาฏกรรมที่น่าเสียใจที่สุดก็คือการเสียชีวิตของประชาชนมากกว่า 100 คนต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับประเทศนี้ต้องประสบกับอุบัติเหตุเครื่องบินตกอยู่ทุกวัน ประชาชนจำนวนมากต้องดิ้นรนหาที่ตรวจวินิจฉัยโรคเอง ต้องต่อคิวตากฝน นอนรอบนฟุตบาท หลายคนต้องป่วยตายคาบ้าน ระหว่างรอเตียง หลายคนต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนออกมาสูดอากาศภายนอกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะล้มลง นอนเสียชีวิตกลางถนน เพราะเข้าไม่ถึงการรักษาและระบบสาธารณสุข เด็กตัวเล็กๆเพียงไม่กี่ขวบ หลายชีวิต ต้องกำพร้าต้องพนมมือไหว้ ขอให้ผ้าห่มมาห่มให้กับพ่อแม่ อย่างไร้เดียงสา โดยที่ไม่รู้ตัวว่าการที่พ่อแม่ของพวกเขาตัวเย็นเป็นเพราะร่างที่ไร้ เป็นเพราะร่างที่ได้ไร้ลมหายใจไปแล้ว และต่อแต่นี้ไป จะมีเด็กอีกหลายคน จะไม่ได้รับโอกาสที่จะกอดพ่อแม่ของพวกเขาอีก หลายคนสูญเสียพ่อแม่ ทั้งที่อยากจะทดแทนพระคุณของท่านให้มากกว่านี้ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะทำร่วมกันกับพวกเขา ในวาระสุดท้ายของพ่อแม่ จะเข้าไปกุมมือดูใจเป็นครั้งสุดท้าย หรือจะขอเปิดโลงดูหน้าให้คลายความคิดถึงก่อนที่จะจากลากันชั่วชีวิตก็ยังทำไม่ได้ กี่ครอบครัวที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ธุรกิจที่ทุ่มเทมาทั้งชีวิตต้องมาพังทลายลง พร้อมกับการแบกรับหนี้สินที่ล้นพ้นตัว เงินออมที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตต้องหายวับไปกับตา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลภายใต้การบริหารงาน ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น และเป็นหนี้ชีวิตที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องชดใช้ สำหรับการบริหารจัดการการจัดหาและการจัดฉีดวัคซีน แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่ได้มีความกล้าหาญ ที่จะออกมากล่าวคำขอโทษกับพี่น้องประชาชนด้วยตัวเอง แต่เหตุการณ์ต่างๆดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นการออกมาขอโทษประชาชนของผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ และเปลี่ยนการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ COVAX Facility เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม หรือการที่คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติมีมติให้จัดหาวัคซีนที่สามารถตอบสนองต่อเชื้อกลายพันธุ์ได้จำนวน 120 ล้านโดส ในปี 2565 พร้อมกับเร่งรัดให้จัดหาวัคซีนภายในปีนี้ให้ได้ 100 ล้านโดสเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม รวมถึงการที่คุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทำหนังสือถึงแอสตราเซเนกาเพื่อขอให้เขาส่งมอบวัคซีนให้ได้เดือนละ 10 ล้านโดสเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมานี้ ตลอดจนการยื่นข้อเสนอซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก 50 ล้านโดสเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ คือสัญญาณที่รัฐบาลได้สารภาพผิดโดยพฤตินัย เพราะจำนนต่อหลักฐาน ซึ่งประชาชนและสังคมก็ได้พิพากษาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคุณอนุทินชาญวีรกูลตลอดจนรัฐบาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของการบริหารจัดการด้านวัคซีนก็ได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะสำนึกในบาปบุญคุณโทษที่ได้ก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้กับประชาชน และเร่งใช้ความสามารถทางการทูตรวมทั้งการเร่งรัดติดตามอื่นๆเพื่อนำเอาวัคซีนที่มีประสิทธิผล ต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดมาฉีดให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม การดำเนินการดังกล่าว แม้ว่ารัฐบาลจะได้กลับเนื้อกลับตัวแล้ว ก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ สิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ มีมากกว่าผู้ที่หายป่วยกลับบ้าน ถึงวันละ 5,000 ถึง 8,000 ราย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมและพรรคก้าวไกลต้องเสนอแนะรัฐบาลก็คือ การประคับประคองให้จำนวนผู้ติดเชื้อ ชะลอตัวลง และลดอัตราการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนให้น้อยลงกว่าที่เป็นอยู่นี้ให้ได้ ระหว่างที่รอคอยการส่งมอบวัคซีนที่มีคุณภาพสูง ซึ่งหากรัฐบาล ไม่ดำเนินการมาตรการประคับประคองใดๆที่มีประสิทธิภาพและเล็งเห็นผลได้มากกว่าที่เป็นอยู่ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจเพิ่มขึ้น มากกว่าวันละ 20,000 ราย ซึ่งจะทำให้ระบบสาธารณสุขล้มเหลวและอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าวันละ 200 คนได้ ผมและพรรคก้าวไกล จึงขอเสนอแนะไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผู้อำนวยการสบคจำนวน3ข้อหลักๆดังต่อไปนี้ ข้อที่1ให้รัฐบาลเร่งใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ตรวจประชาชนให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ และจัดสรรให้ประชาชนทุกคนโดยเฉพาะประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง สามารถนำเอาบัตรประชาชนมาขอรับ เพื่อนำชุดคิดนี้ ไปใช้ตรวจวินิจฉัยตัวเองโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้สัปดาห์ละ1ชุด โดยสามารถขอลงทะเบียนขอรับผ่านทางไปรษณีย์หรือขอรับด้วยตนเองได้ที่หน่วยงานท้องถิ่นหรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเช่นสำนักงานเขต ศูนย์บริการสาธารณสุข พร้อมกับจุดบริการเสริมต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ว่าการอำเภอ ในพื้นที่ต่างจังหวัด ทั้งนี้เพื่อลดภาระของกระทรวงสาธารณสุขลงเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขได้นำเอาสภาพกำลังและศักยภาพทั้งหมดไปทุ่มเทรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนักอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ ขอเสนอแนะให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาอุดหนุนเพื่อให้ราคาของชุดตรวจ Antigen Test Kit อยู่ที่ไม่เกินชุดละ50 บาท และเร่งจัดหามาให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถซื้อได้ตามร้านขายยามาตรฐานทั่วไปรวมทั้งจุดซื้ออื่นๆที่รัฐบาลกำหนดเพื่อให้ครอบคลุมตลอดพื้นที่ การเพิ่มการตรวจอย่างครอบคลุมและต่อเนื่อง ตรวจตรวจแล้วก็ตรวจ จะเป็นบันไดขั้นแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดลง โดยผู้ที่พบว่าตนเองติดเชื้อจะได้กันตัวเองออกจากคนในครอบครัวและชุมชนและเข้าสู่กระบวนการรักษาให้เร็วที่สุด นี่คือข้อที่1ข้อที่2ผมและพรรคก้าวไกลขอเสนอแนะให้รัฐบาลกระจายอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุขให้กับหน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทย ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด-19 กลุ่มสีเขียวและสีเหลืองอ่อน เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขสามารถทุ่มเท ดูแลรักษาผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลืองสีแดงและผู้ป่วยในภาวะวิกฤตได้อย่างเต็มที่ โดยขอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการดังต่อไปนี้ 2.1 ให้รัฐบาลเร่งจัดทำศูนย์พักคอยเพื่อติดตามอาการหรือ Community Isolation Center ให้มากจุดที่สุดครอบคลุมที่สุด โดยใช้พื้นที่วัดศาสนสถาน โรงเรียน ค่ายทหาร ตลอดจนสวนสาธารณะ และสถานที่ราชการอื่นๆที่เหมาะสม เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อกลุ่มสีเขียวและสีเหลืองอ่อน ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ70% ถึง75%ที่ไม่สามารถกักตัวรักษาตนเองที่บ้านได้ โดยให้มีขีดความสามารถในการรองรับผู้ติดเชื้อในระดับ 150,000 ถึง 200,000 ราย กระจายเป็นจุดต่างๆอย่างครอบคลุมในระดับแขวง เขต ตำบล และอำเภอ 2.2 ให้รัฐบาลกระจายอำนาจให้กับหน่วยงานท้องถิ่น หรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในการดูแลศูนย์พักคอยเพื่อติดตามอาการ หรือ Community Isolation Center เช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็อาจพิจารณาให้สำนักอนามัย ศูนย์บริการสาธารณสุข และสำนักเทศกิจทำหน้าที่ดูแล ในพื้นที่ต่างจังหวัดก็มอบหมายให้อบต.และอบจ.เป็นผู้ดูแลเป็นหลักเป็นต้น 2.3 สำหรับผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียว ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง ที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital หรือพื้นที่ใดๆภายใต้การดูแลของโรงพยาบาล หากพบว่ากักตัวมาแล้วเป็นระยะเวลากว่า 10 วัน ไม่มีอาการของโรคแล้ว สภาพปอดปกติ ให้ผู้ป่วยกลับไปกักตัวรักษาตนเองหรือทำ Home Isolation ที่บ้าน โดยมีแพทย์ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ผ่านทางระบบออนไลน์หรือโทรศัพท์ หากที่บ้านไม่เอื้ออำนวย ให้ผู้ป่วยมาพักต่อที่ศูนย์พักคอยเพื่อติดตามอาการหรือ Community Isolation Center จนครบ 14 วัน ทั้งนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลือง สีแดง และผู้ป่วยในภาวะวิกฤต ซึ่งนอกจากจะทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ดีขึ้นแล้ว ยังทำให้โรงพยาบาลสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยในภาวะวิกฤตด้วยโรคอื่นๆ เช่นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง และโรคหลอดเลือดหายใจเป็นต้นได้ด้วย ซึ่งจะเป็นการแก้ไขไม่ให้ระบบสาธารณสุขของประเทศล้มเหลวไปมากกว่านี้ 2.4 ให้โรงพยาบาลรับผู้ป่วยในกลุ่มที่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง จากศูนย์พักคอยติดตามอาการ หรือ Community Isolation Center หรือ Home Isolation หรือกรณีใดๆ มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital หรือพื้นที่ไปภายใต้การกำกับดูแลของโรงพยาบาล โดยห้ามปฏิเสธ ปัจจุบันต้องยอมรับได้แล้วว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่อาจที่จะรับภาระที่หนักอึ้งนี้ได้โดยลำพังอีกต่อไป ดังนั้น กระทรวงสาธารณสุขจึงควรมีหน้าที่ที่มุ่งไปที่กลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองซึ่งมีอยู่ราวๆ20%และกลุ่มผู้ป่วยสีแดงและผู้ป่วยในภาวะวิกฤตซึ่งมีรวมๆกันราว 5% สำหรับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวและสีเหลืองอ่อนที่มีอยู่ราวๆ 70-75% ควรมอบหมายและกระจายอำนาจให้หน่วยงานท้องถิ่นและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งหน่วยงานอื่นตามความเหมาะสมเป็นผู้แบ่งเบาภาระ โดยประสานงานทำงานส่งต่อกับผู้ โดยประสานงานทำงานส่งต่อผู้ป่วยกับโรงพยาบาลภายใต้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขและสังกัดอื่นระหว่างกันอย่างบูรณาการ ข้อที่3เป็นข้อสุดท้ายในข้อหลัก ผมและพรรคก้าวไกลเรียกร้องและเสนอแนะให้รัฐบาล ตรวจสอบอุปสรรคหน้างานอย่างเร็วที่สุด โดยเฉพาะอุปสรรคที่ทำให้ผู้ติดเชื้อเข้าถึงยาต้านไวรัสได้อย่างล่าช้าต้องรอคอย ขอเรียกร้องและเสนอแนะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขกฎระเบียบลดขั้นตอนและลดงานเอกสารงานธุรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลและการเข้าถึงยาต่างๆโดยเฉพาะยาต้านไวรัสลง ในกรณีที่จำเป็น ขอให้รัฐบาลใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน ในการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นปัญหาคอขวดทั้งหมด เพื่อให้กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่เริ่มมีอาการตลอดจนผู้ติดเชื้อที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้มีโรคประจำตัวได้สามารถเข้าถึงยาฟาวิพิราเวียซึ่งเป็นยาต้านไวรัสได้เร็วที่สุด ภายใต้การวินิจฉัยของแพทย์ภายใน4วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการ ซึ่งระยะเวลาภายใน4วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการนี้ เป็นไปตามแนวเวชปฏิบัติของกรมการแพทย์ฉบับวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 แต่ในทางปฏิบัติยังไม่สามารถทำได้โดยเป็นการทั่วไป การเข้าถึงยาต้านไวรัสภายใน 4 วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการ นี่คือสิทธิการมีชีวิตรอดของประชาชน ที่ไม่ควรต้องสูญเสียไปจากระบบธุรการงานเอกสารต่างๆที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์วิกฤต ผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวและสีเหลืองอ่อนซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 75% ควรลงทะเบียนและได้รับหมายเลขผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเลข HN หรือ AN โดยเร็วที่สุด งานเอกสารที่ไม่จำเป็นควรต้องยกเลิก งานเอกสารที่จำเป็นให้ทำตามทีหลังได้ ที่สำคัญที่สุดเมื่อประชาชนพบว่าตนเองติดเชื้อจากการตรวจโดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ประชาชนควรเข้าถึงการรักษาได้โดยทันที แพทย์สามารถวินิจฉัยและจ่ายยาฟาวิพิราเวียและยารักษาตามอาการได้โดยทันที การตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR และการตรวจวินิจฉัยอื่น ตลอดจนการตระเตรียมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Home Isolation การทำ Community Isolation ระบบการลงทะเบียนต่างๆเพื่อเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล หากจำเป็นให้ดำเนินการตามหลังเป็นคู่ขนาน ไม่ควรต้องให้การเข้าถึงยาต้านไวรัสหรือยาฟาวิพิราเวียซึ่งมีระยะเวลาเพียงแค่ 4 วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการ ประชาชนต้องมารอคอยกับกระบวนการงานธุรการต่างๆเหล่านี้ หากรัฐบาลไม่เร่งแก้ไขระเบียบคอขวดที่ทำให้ประชาชนต้องเสียเวลารอคอย กว่างานธุรการจะแล้วเสร็จ กว่าขั้นตอนต่างๆจะแล้วเสร็จ ผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวก็จะเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มสีเหลือง และอาจจะเป็นสีเหลืองเข้มที่มีภาวะปอดอักเสบ ซึ่งการให้ยาต้านไวรัสเมื่อมีภาวะปอดอักเสบแล้ว มีคณะแพทย์หลายท่านยืนยันว่า จะคาดหวังประสิทธิผลในการรักษาได้ยากมากๆและทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น และต้องมีระยะเวลาในการครองเตียงที่โรงพยาบาลที่ยาวนานขึ้นซึ่งจะเป็นภาระของระบบสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ รัฐบาลควรจะแก้ไขกฎระเบียบให้อาสาสมัครต่างๆที่ช่วยประสานงานหาเตียงให้กับผู้ติดเชื้อตลอดจนเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลที่ศูนย์พักคอยติดตามอาการหรือ Community Isolation Center สามารถที่จะประสานงานกับโรงพยาบาลเพื่อลงทะเบียนให้กับผู้ติดเชื้อได้ และสามารถรับยาที่แพทย์สั่งมาจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ในศูนย์พักคอยติดตามอาการ รวมทั้งนำส่งยาที่แพทย์สั่งย้ำนะครับนำส่งยาตามที่แพทย์สั่งให้กับผู้ติดเชื้อที่ทำ Home Isolation ที่บ้าน หรือผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรอเตียง เพื่อลดโอกาสการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำคัญที่สุดคือการลดระเบียบ การกระจายอำนาจเพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงยาต้านไวรัสให้เร็วที่สุดภายในระยะเวลา 4 วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการ นี่คือหนทาง ที่มีประสิทธิผลที่สุดในตอนนี้ หนทางหนึ่งที่จะทำให้ผู้เสียชีวิตลดน้อยลงได้ สำหรับข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ที่อยากจะนำเรียนไปยังผู้อำนวยการสบคก็คือ ในเรื่องของการจัดหาศูนย์ล้างไต ให้กับผู้ป่วยโควิด -19 ปัจจุบันผู้ป่วยที่จำเป็นต้องล้างไตไม่สามารถหาที่ฟอกไตได้ นะครับก็ขอเรียกร้องและเสนอแนะให้รัฐบาลโดยเฉพาะผู้อำนวยการสบคจัดสรร ศูนย์ฟอกไตสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยครับ และรัฐบาลนะครับควรหารือกับกสทช.หารือกับค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆให้งดเว้นการตัดสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ค้างชำระค่าบริการในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่การระบาดของโรคเกิดขึ้นอย่างรุนแรงต่อเนื่อง เนื่องจากกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประสานงานเพื่อจัดหาเตียงหรือการติดตามอาการของผู้ป่วยที่ทำ home isolation หรือการติดตามอาการของผู้ป่วย ที่อยู่ ในศูนย์พักคอยต่างๆล้วนจำเป็นต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น ถ้าตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะทำให้ขาดการติดต่อกับผู้ที่ติดเชื้อได้ ในท้ายที่สุดที่อยากฝากรัฐบาลก็คือ การให้ความสำคัญกับยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับสถานการณ์ ที่โควิด -19 กำลังระบาด ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวีย ยาเรมเดซิเวีย หรือยาที่จำเป็นที่ต้องใช้ในห้อง ICU ไม่ว่าจะเป็นยานิมเบกซ์โปรโพฟอลและมิดาโซแลม นี่คือตัวอย่างเท่านั้น รัฐบาลต้องดูแลไม่ให้สต็อกยาและเวชภัณฑ์ ต่างๆเหล่านี้ ขาดแคลน และถ้าเป็นไปได้ รัฐบาลควรต้องมีวิสัยทัศน์ในการพิจารณานำเข้ายาต้านไวรัสประเภทอื่น ที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายและได้รับการอนุมัติจาก FDA ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วไม่ว่าจะเป็น ภูมิคุ้มกันสังเคราะห์ที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า monoclonal antibody เพื่อมาใช้ ให้แพทย์ได้พิจารณาเลือกใช้รักษาชีวิตของประชาชน นี่ไม่ใช่เวลาที่รัฐบาลจะประหยัดงบประมาณ เพราะต่อให้ยาเหล่านี้จะมีราคาแพงจริงแต่เมื่อเทียบกับชีวิตของประชาชนแล้ว ถือว่าไม่แพง และถ้ารัฐบาลนี้มีความห่วงในเรื่องของงบประมาณจริงรัฐบาลก็ควรต้องเร่งจัดหาและกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าค่าใช้จ่ายด้านวัคซีนเมื่อเทียบกับค่ายา เงินเยียวยาและความเสียหายย่อยยับทางเศรษฐกิจ แล้วถือว่าค่าวัคซีน แม้ว่าจะมีราคาสูงแต่ก็ถือว่าถูกกว่าความเสียหายต่างๆเหล่านี้อยู่มาก แต่ที่ผ่านมารัฐบาลก็ไม่ได้นำพาปล่อยปละละเลยจนเกิดข้อบกพร่องอย่างร้ายแรงในเรื่องการจัดหาวัคซีนอย่างที่เป็นอยู่นี้ ก่อนที่วัคซีนที่มีคุณภาพจะเดินทางมาถึงประเทศไทย มาเต็มอ้อมแขนของพี่น้องประชาชน ตามที่คุณอนุทินได้เคยลั่นวาจาไว้ที่สภาผู้แทนราษฎร ระหว่างนี้ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำโดยทันทีก็คือ การประคับประคองสถานการณ์ เพื่อไม่ให้สถานการณ์การระบาดของโรคและการสูญเสียของพี่น้องประชาชนลุกลามไปมากกว่านี้ จึงขอให้รัฐบาลพิจารณาข้อเสนอหลักทั้ง3ข้อ พร้อมกับพิจารณาข้อเสนอแนะอื่นๆและเร่งนำไปปฏิบัติด้วย อย่าให้ระเบียบ และกฎและงานธุรการต่างๆ ต้องทำให้ประชาชนต้องรอคอยและอย่าให้การรอคอยเข่นฆ่าประชาชน ขอบพระคุณครับ